อ่าสวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม CBR ห้าสิบ R ปี สองพันยี่สิบ นะครับผม คันนี้เปิดราคาเงินสดอยู่ที่ สองแสนเก้าพัน บาทนะครับ ออกใหม่น่าจะ สามแสน สามแสน ต้นๆนะครับผม ประหยัดกว่ามือแรกประมาณแสนหนึ่งนะครับผม คันนี้เปิดราคาสด สองแสนเก้าพัน นะครับ ดาว สามหมื่นสามพัน นะครับ ผ่อน สี่พันเจ็ดร้อย หกสิบ งวดนะครับผม เดี๋ยวมาดูความสวยงามของคันนี้กันนะครับ ให้ตากล้องแพนดูรอบคันก่อน สวยจริงคันนี้ สภาพโดยรวมก็จะเดิมๆนะครับผมคันนี้ก็ได้แค่ท่อมาเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวให้ซูมดูท่ออีกครั้งหนึ่งนะครับ มีไฟเลี้ยวตาแมวนะครับ มาให้นะครับ โซ่สเตอร์เหลือๆนะครับ ใช้กันยาวๆนะครับ ตรงเครื่องไม่มีรอยนะครับ รถไม่เคยล้มไม่เคยชนนะครับ คันนี้ได้ยางหน้าใหม่นะครับ เปลี่ยนมาใหม่นะครับ ข้างบนนี้ เป็นชิวหน้าแต่งนะครับผม คันนี้พิเศษยังไง โอเค เดี๋ยวมาดูเลขไมล์นะครับผม รถมือเดียวออกศูนย์นะครับ เลขไมล์ แปดพันแปดร้อย โลนะครับ เดี๋ยวมาสตาร์ทให้ฟังเสียงท่ออที่เราเกริ่นไปเมื่อกี้ท่อ Akrapovic นะครับ ประมาณ ยี่สิบ นิ้วนะครับ เสียงจะนุ่มแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวฟังรอบเดินเบาก่อนแล้วกันนะ เอามาดูใกล้ๆฟังเสียงใกล้เลย อันนี้คือรอบเดินเบานะ เดี๋ยวเบิ้ลให้ฟังสักหน่อยแล้วกันนะครับ ไงล่ะลั่นไหมล่ะเดี๋ยวดูไฟเลี้ยวหน่อย ไฟเลี้ยวหน้าหลังนะ ไฟเลี้ยวหลังมาไปไฟเลี้ยวหลังตาแมว บอกเลยว่าสว่างมากนะครับไฟเลี้ยวหลัง โอเค ประมาณนี้นะครับ คลิปรีวิว CBR ห้าสิบ R ปี สองพันยี่สิบ สีดำนะครับ ไมล์ แปดพัน โลนะครับ อ่า เดี๋ยวรอดูคลิปต่อไปนะครับ โอนจองผ่านบัญชีร้านขอนแก่นซุปเปอร์ไบค์เท่านั้นนะครับผมสำหรับวันนี้จบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ